ก็เสียงไปเจออะไรอีกละ ลูกปู แสบหาแม่แล้ว มันนอนของมันอยู่นั่น โอ้โห ตัวมันใหญ่กว่าหนูตั้งเยอะลูก หนูบวกไม่ไหวหรอกค่ะ บวกไม่ไหวป้าหมอบไปลูก มาหาแม่มา เออ นี่มันที่กูเว้ย เออ นี่มันที่กูนะ หนูรู้จักแบ่งปันหน่อยลูก แสบ แสบต้องมีน้ำใจหน่อยสิลูก มาหาแม่มา เมียเมียเมีย แสบต้องมีน้ำใจหน่อยลูก ทำไมเดี๋ยวถ้าหนูเดินมามันจะสวบใช่ไหม <laughs> นั่นมันยื่นข่าวมาเหรอ เอ้ย อย่านะเว้ย เอ้ย มึงอย่าทำลูกกูนะวะ แสบมาหาแม่แล้ว มา เดี๋ยวแม่ดูหลังให้แล้ว เร็วมา